สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านกำลังรับชมผมป้อมนอมไลฟ์นะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ถนนวิภาวดีด้านขาเข้านะครับ ก่อนถึงหอการค้าเล็กน้อยนะครับ วันนี้ก็เป็นวันพุธ ที่ 26 เมษายน 2566 ตอนนี้เป็นเวลา 15:50 น.นะครับ เราก็ มาดูนะครับการทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจจราจร นะครับยืนดักอยู่คนเดียวนะครับพร้อมใบสั่ง เห็นแล้วโคตรอันตรายเลยนะครับท่านผู้ชม คนละแชร์นะครับ ยืน เอากันหลายคันแล้วนะครับเมื่อกี้นี้ผมก็ไลฟ์ผ่าน Facebook ส่วนตัวผมนะครับ ก็สามารถเข้าไปติดตามได้ ทางเพจนะครับ ป้อมประนอมนะครับEP 1นะครับอันนี้เป็น EP 2นะครับที่ผม ได้มาลงมาไลฟ์นะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ก็ ชมกันครับ ก็ต้องฝากประชาสัมพันธ์นะครับให้พี่น้องประชาชนนะครับคนที่ใช้รถใช้ถนนนะครับ ด้านขาเข้าข้ามสะพานข้ามแยก สุทธิสารนะครับที่จะมุ่งหน้าเข้าสู่อนุสาวรีย์หรือไปพระรามเก้าก็ได้นะครับ หรือหอการค้า ตรงนั้นจะเป็นทางเบี่ยงนะครับถ้าท่านใช้ถนนผิดนะครับท่านโดนนะครับ แต่ที่ผมลงมาไลฟ์แบบนี้นะครับก็ห่วงใยเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับห่วงใยพี่น้องประชาชนนะครับที่ ท่านใช้รถใช้ถนนนะครับมาเจอตำรวจนะครับยืนดักกันอยู่แบบนี้ มันไม่อำนวยความปลอดภัยนะครับให้พี่น้องสัญจรไปมานะครับก็ฝากถึง ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ ผู้การ นะครับ ยืนดักกันแบบนี้ครับอันตรายครับอันตรายมากบอกตรงเลยครับผมเห็นมาหลายคันแล้วตามที่ทางเฟซป้อมประนอม นะครับ ไม่รู้ว่าตอนนี้นายโทรหาหรือเปล่านะครับตอนนี้ ยืนดักกันอยู่แบบนี้นะครับ อันตรายครับอันตราย ผมเดินลงไปไม่ได้นะครับท่านผู้ชมนะครับเพราะว่าตรงนี้มันไม่เหมาะที่จะให้ผมเดินลงไปนะครับเพราะว่าตอนนี้ผมก็จอดอยู่ที่มันปลอดภัยนะครับ ท่านปฏิบัติหน้าที่แบบนี้มันเสี่ยงนะครับเสี่ยงที่เกิดอุบัติเหตุกับพี่น้องประชาชนนะครับคุณไปหยุดรถแบบกระทันหันนะครับ รถที่เขาใช้มานะครับด้วยความเร็วนะครับ ผมว่าการที่คุณใช้กล้องน่าจะดีกว่านะครับ มันลดปัญหา ความเสี่ยงนะครับอันตราย กับพี่น้องประชาชนนะครับ นั่นเห็นไหมครับ เห็นไหมเห็นไหมมันไม่เขาไม่จอดนะครับเห็นไหม นั่นเห็นไหมเขาไม่จอดนะครับ หลายคันที่จอดนะครับแต่คันเมื่อกี้นี้เขาไม่จอดนะครับอันตรายครับ เขาไม่กล้าจอดนะไม่ใช่ว่าบางทีเขาหนีนะครับถ้าเขาเบรกอย่างนี้มันเกิด ความเสียหายได้นะครับต่อชีวิตและทรัพย์สินของพี่น้องประชาชนนะครับ ได้โปรดเห็นใจเถอะครับ คำว่าเห็นใจนะครับ ผมก็ต้องฝากท่านผู้การนะครับดูแลลูกน้องหน่อยนะครับ มายืนกันแบบนี้นะครับเอาให้มันถ้าคุณจะตั้งด่านนะครับหรือให้มันมีความปลอดภัยนะครับคุณก็ควรจะมีกลวยมีอะไรนะครับเอาเต็มที่เลยนะครับผมไม่ได้ว่านะครับแต่สิ่งที่ ลูกน้องท่านทำแบบนี้นะครับมันสุ่มเสี่ยงนะครับเกิดอันตรายนะครับผมเห็นมาเยอะแล้วเห็นไหมรถเมื่อกี้นี้เขาก็ ไม่จอดนะครับเขากลัวนะครับเขาไม่กลัวตำรวจนะครับเขากลัวโดนชนนะครับ แล้วผมก็ถามหน่อยนะครับ ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับถ้าเกิดอุบัติเหตุอยู่ตรงนี้นะครับ ผมถามหน่อยว่าใครจะรับผิดชอบนะครับสมมุติว่ามีการเกิดการเสียชีวิตเกิดขึ้นนะครับกับพี่น้องประชาชนที่ สัญจรไปมานะครับ และก็สมมุติว่าเขาชนตำรวจแบบนี้ใครจะรับผิดชอบนะครับช่วยตอบด้วยนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับที่เข้ารับชมผมป้อมนอมไลฟ์นะครับ ช่วงนี้บรรยากาศก็ ครึ้มดีนะครับเพราะว่าปกติเนี่ยมันแดดร้อนตรงนี้ไม่ยืนกันนะครับเวลานี้เพราะว่ามันร้อนจัดนะครับวันนี้อากาศก็ดีนะครับมีฝนนะครับตกมาตั้งแต่เช้ามันก็เลยทำให้ อากาศดีหน่อยนะครับพอดีหน่อยไม่ได้นะครับก็ต้องมายืนสลอนกันอยู่แบบนี้นะครับ นะพร้อมใบสั่ง ง่ายเนาะ ลงไปได้ผมลงแล้วผมกลัวรถชนผมเพราะว่า <laughs> พื้นที่มันตรงนั้นมันไม่มีตรงที่ผมยืนอยู่มันเป็นช่องเว้านะครับ ช่องเว้า ตรงนี้มันเป็นวิทยาลัย เสนาธิการทหารนะครับ ตรงที่ผม อยู่ตรงนี้นะครับไลฟ์อยู่ตรงนี้นะ อย่าหาทำเลยครับท่านครับ ถ้าท่านกำลังดูผมไลฟ์สดอยู่นะ ให้ท่านไปคิดใหม่นะครับ ถ้าท่านจะมา ยืนดักพี่น้องประชาชนแบบนี้นะครับ ดูเขานะครับ ยืนดักตั้งนานนะ ได้ไปหลายคันแล้วนะครับท่านผู้ชม <laughs> ถ้าเป็นบ้านผมก็เรียกว่าโคตรหมานน่ะโคตรหมานน่ะ <laughs> หมานน่ะพี่น้อง <laughs> นี่แหละครับอาชีพตำรวจนะครับ อีกอาชีพหนึ่งที่เสี่ยงอันตรายนะครับ เพื่อลูกเพื่อเมียนะครับเพื่อคนทางบ้านนะครับเสี่ยงมาก เขาไม่ได้นั่งอยู่ออฟฟิศสบายนะครับต้องมานั่งนะครับต้อง มายืนอยู่กลางถนนแบบนี้นะครับ นะ เสี่ยงอันตราย เพื่อครอบครัวนะครับ ถ้าลูกเมียเห็นนะครับการทำงานแบบนี้นะครับไม่รู้จะชื่นใจหรือเปล่านะครับก็ลองไปคิดเอานะครับ ท่านจะชื่นใจแทน หัวหน้าครอบครัวหรือเปล่า สวัสดีครับพี่สุดใจนะครับสวัสดีทุกท่านนะครับที่เข้ารับชมผมป้อมนอมไลฟ์นะครับ ตอนนี้ ก็เกือบบ่าย 4 โมงแล้วนะครับ ก็ ตอนนี้ พี่น้องประชาชนกำลังจะเลิกงานนะครับ การใช้รถใช้ถนนก็ระมัดระวังกันนะครับ กฎจราจรก็อย่าทำผิดนะครับ โดยเฉพาะ ถนนวิภาวดีนะครับด้านขาเข้าข้ามแยกสุทธิสารนะครับ มาให้เข้าให้มันถูกเลนหน่อยนะลงสะพานมาปุ๊บเนี่ยอย่าเบี่ยงนะครับมั่วนะครับ เจ้าหน้าที่ ขยันจัดนะครับ ก็มายืนดักอยู่แบบนี้ เขาได้ไปหลายคันแล้วนะครับ ถ้าโดนรถชนตายเนี่ยใครจะรับผิดชอบครับให้ประชาชนไหมครับหรือยังไงหรือทางสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ ผมก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าถ้าท่านโดนรถชนตายแบบนี้นะครับอยู่ นอนตายข้างถนนแบบนี้ใครจะรับผิดชอบครับหรือโยนภาระให้ ชาวบ้านครับที่ใช้รถใช้ถนนแล้วเบรกไม่อยู่ไปชนท่านเนี่ย หรือเนี่ยเห็นไหมครับ นี่ครับ ไหม อันนี้เจอรถเห็นไหมรถเก๋งเห็นไหมเห็นไหม10 ล้อครับ10 ล้อมันเบรกจนตัวโก่งอะครับเห็นไหมรถพ่วงที่เขามานะเขาเบรกกันจนตัวโก่งนะครับถ้าชนตุ้มเข้าไปเนี่ยครับใครจะรับผิดชอบครับ ฮะ อยากถามอ่ะ เดินเข้าไปได้จังเลยกลัวรถชนตายเหมือนกัน <laughs> นะครับ ถ้าผมไม่กลัวรถชนผมตายผมก็ คงจะ โสตายไปเหมือนกันครับ <laughs> โอ้โห โทษทีนะครับผมพอดีผม ไม่ได้ใช้กล้องนะครับ เดี๋ยว ลงไปก่อนมัน นานแล้ว นะครับพี่น้องประชาชนนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับเปิดหน้า ว่าเปิดหน้าสู้ <laughs> อยู่กับป้อมประนอมไลฟ์นะครับก็มาชมนะเมื่อกี้ปวดขาเหน็บ มันกินขาไม่ไหวอ่ะ เดี๋ยวชมกันนะนี่ผมถ้าผมเดินได้ผมก็เดินเลาะตรงนี้นะ อ้าวดูกันประมาณ100 ฮู้ฮู้ โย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  ไปเลยไปเลย นะ ผมโบกมือ bye bye แล้วเห็นไหมผมโบกวิววิววิว เห็นไหม เหนื่อยดิยืนเยอะเหนื่อยดิ ถ้ามันมีช่องว่างนะครับให้ผมเดินลงไปนิดหนึ่งอ่ะผมเดินไปถามแล้วนะครับดูนะครับ นะยืนดัก เห็นรถแล้ว นะ เหนื่อยไหม เหนื่อยไหมท่านเหนื่อยไหม เหนื่อยไหม เหนื่อยไหมยืนดักอยู่ตรงนั้นมันอันตราย ไปยืนดักอยู่ตรงนั้นมันอันตราย ท่านไปยืนอยู่ตรงนั้นมันอันตรายนะ ท่านรู้ไหมว่ามันอันตรายมาก มันอันตรายมากยืนอยู่ตรงนั้นมันอันตราย ฮะ
ที่ผ่านเข้ามาอันตรายไหม
เอ้ามันอันตรายมันอันตรายไหมล่ะ มันอันตรายผมว่ามันอันตรายผมบอกนายผมก็บอกผ่านไลฟ์ของผมนี่แหละว่ามันอันตรายท่านไปยืนอยู่ตรงนั้นอ่ะมันถูกต้องไหม เอาสรุปว่ามันไม่อันตรายใช่ไหมอ่ะ
รถมาปาดเข้ามายิ่งอันตรายนะฮะ
มันปาดเข้ามาเข้าใจมันกวดขันท่านเห็นว่ามันสมควรไหมเอาถามหน่อยอยู่ตรงนั้นอ่ะมันสมควรไหม ผมเป็นห่วงพี่นะเอาจริงๆผมเป็นห่วงพี่กับพี่น้องประชาชนนะผมไม่อยากให้พี่เนี่ยโดนรถชนตายไม่ใช่อะไรหรอกเป็นห่วงผมเป็นห่วงจากใจจริง นะ
แต่ว่ารถมาปาดเข้ามา
ผมเข้าใจนะครับท่านนะครับถ้าท่านนะครับ ท่านคิดว่ามันอันตราย ท่านควรติดกล้อง
โอเคครับ
นะ5310 <laughs> ระวังรถชนนะท่านเป็นห่วง ท่านจะเอาไปพิจารณาผมไม่ได้ว่านะ ไปพิจารณาเอานะครับ ก็ฝากถึงท่านผู้การด้วยนะครับ ลูกน้องของท่านนะครับมาปฏิบัติหน้าที่ตรงนี้ แล้วรถปาดบอกถามว่ามันอันตรายไหม ยังมาถามผมอีกว่าอันตรายไหม แล้วผมเห็นว่ามันชนกันไหมต้องถามว่ามันชนกันไหมถ้าท่านไปยืนอยู่แบบนั้นอ่ะมันชนกัน นะ มันได้ยังไงล่ะ ถ้ารถชนตายคุณทำยังไงนะครับ พี่น้องประชาชนเขาจะอยู่กันยังไงนะครับครอบครัวเขาครับ อย่าหาทำนะครับบอก ต <coughs> รงๆเลย กระโดดมาก็นึก คิดว่าผมเป็นคงเป็นแท็กซี่แบบว่าแบบแท็กซี่ทั่วไปมั้งกระโดดมาเจอป้อมประนอมพอดี <laughs> คิดว่า คงจำได้ คงจำได้กระโดดมาอย่างแบบตอนแรกก็ไม่ได้กลัวอะไรหรอก โอ้ นะ ก็ขอฝากท่านนะครับ ถ้าท่านย้อนมาดูนะครับท่านดูท่านทำงาน ว่ามันถูกต้องหรือเปล่า นะไอ้ที่มันทำผิดกฎหมายอ่ะ ท่านเอากล้องมาติดดีกว่านะ ลดความ เสี่ยงที่จะก่อเกิดอันตรายแก่ตัวเองและพี่น้องประชาชนคนสัญจรไปมา มันจะถูกต้องมากกว่านี้ เขาปาดเขามาเนี่ยผมรู้ว่ามันผิดนะมันผิด คนผิดทำผิดจราจรไม่ใช่อาชญากรนะครับท่านอย่า ผมไม่ได้เปรียบนะครับ ผมไม่ได้บอกว่ามันเป็นอาชญากรนะพี่น้องประชาชนนะครับในมุมมองนะครับ มันสามารถว่ากล่าวได้แต่ถามว่าคุณว่ากล่าวหรือเปล่า คุณออกใบสั่งแทบทุกคันนะครับที่คุณตรวจนะครับเข้าไปดูเพจ เฟซบุ๊กป้อมประนอมก็ได้ก่อนหน้านี้ EP 1นะครับ ผมได้ไลค์นะครับมันก็เยอะพอสมควรนะครับ อย่าขยันให้มันเยอะมากกว่านี้ความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนนะครับ มันมี เนาะ ก็ฝากนะครับ ท่านผู้การบกจรนะครับ ท่าน ก็ลองเอาไปพิจารณาดูนะครับถ้าท่านคิดว่า มันทำถูกท่านก็ทำต่อไปนะครับ แต่ก็ช่วยตอบหน่อยว่า ถ้าโดนรถชนตายเนี่ยตำรวจโดนรถชนตายเนี่ยจะไปโทษใครนะครับและ เกิดอุบัติเหตุเนี่ยซ้ำซ้อนเนี่ย มาชนกันเองเนี่ยใครจะรับผิดชอบพวกเขานะครับ ผมเป็นห่วงตำรวจเป็นห่วงพี่น้องประชาชนนะ โอเค ผมป้อมมานอมนักรบด่านเถื่อนสวัสดีครับ